ของที่เธอไม่ได้รัก สักพักเธอคงจะขว้างทิ้ง ต่างจากสิ่งที่รักจริง เธอกลับทิ้งมันไม่ลง ของบางอย่างที่เธอรัก แม้จะนานสักเพียงไหน เก่าจนแทบรู้ไม่ได้ เธอก็ยังชื่นชม ของที่เธอไม่ได้รักสักพักเธอคงจะขว้างทิ้ง ต่างจากสิ่งที่รักจริง เธอกลับทิ้งมันไม่ลง เธอยังคงไม่ลืมเขา เขาที่เธอนั้นฝังใจ แม้จะนานสักเท่าไร ก็ยังคิดถึงเรื่อยมา เธอก็คงจะเลือกเขา ถ้าเขาจะกลับมาหา และฉันก็รู้ว่าฉันต้องไปอยู่ดี นึกหรือว่าจะไม่รู้ นึกหรือว่าจะไม่เห็น รูปเก่าๆพร้อมลายเซ็น คนที่เธอมีใจ ฉันที่อยู่ข้างๆเธอแทบเป็นเงาข้างๆกาย แต่ลึกๆของหัวใจ ไม่ได้อยู่ในสายตา เธอยังคงไม่ลืมเขา เขาที่เธอนั้นฝังใจ แม้จะนานสักเท่าไร ก็ยังคิดถึงเรื่อยมา เธอก็คงจะเลือกเขา ถ้าเขาจะกลับมาหา และฉันก็รู้ว่าฉันต้องไปอยู่ดี No yeah. และฉันก็รู้ว่าต้องเสียน้ำตาอยู่แล้ว Oh yeah. รู้ว่าต้องถูกทิ้ง No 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 เพราะฉันไม่ใช่ อูจริง
รู้รอค่ะ นั่งเกายุงอยู่นะคะ
เสียงเขานะ
นะ อับมา
จริงๆเลย
เฮ้ย
เสียงเธอนี่มันแบบมันสุดริมทิ่มประตูจริงๆเลยนะ
ริมที่ประตู
เสียงเธอ มันสุด
ชื่นชมลูกมันเป็นคำชื่นชมของคนวัยครูเนี่ยแหละค่ะสุดลิ่มทิ่มประตู
ชื่นชม สุดริมทิ่มประตูสุดติ่งกระดิ่งแมว
ยังค่ะ
จริงๆแบบจริงๆชอบชอบเสียงเธอก็ในเรื่องของเทคนิคเราก็ว่ากันนะครับในเรื่องของเทคนิคเรื่องที่ chest voice ต้องไปหากันดูอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้มันดีขึ้นมาพูดเรื่องของสไตล์วิธีการร้องก็ครบถ้วนครบรสนะครับแซ่บ เรื่องของภาษาอันนี้ก็ต้องไปว่ากันพรุ่งนี้เธอวันวันเสาร์นี่เธอต้องโดนครูเป็ดตบปากเธอแน่ๆเลยแล้วตัวสอเสือเนี่ยมันยังมาไม่ชัดเลย แล้วก็ชอบตรง improvise ในตอนท้ายๆที่เธอใส่ลงไปเธอคำมันไม่ได้เหมือนในสิ่งที่ มันมันไม่ไม่เนื้อไม่เหมือนในนี้เลยเธอใส่อะไรบางอย่างตรงนั้นในนี้ไม่ไม่เห็นมีตรงนี้ มันมีมันดีสิ่งที่เรากำลังจะบอกมันดีสิ่งที่เธอทำอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเอ่อ ตอนต้นๆมาเนี่ยตรงท่อนที่เธอกำลังร้องเอเธอยังคงไม่ลืมเขาตรงเนี้ยมันยังไม่ค่อยมันไม่หนักเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าเธอให้ความ ให้ความแรงอารมณ์ของมันมากขนาดไหนแต่พอตอนท้ายคุณรู้สึกได้ว่าเธออารมณ์มันมันเห็นภาพชัดเจนมากก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่า มันมันคงมันคงจะเจ็บเหมือนเหมือนกันก็เลยมันมันน้ำหนักมันน่าจะเท่ากันด้วยวิธีการใช้เปล่งเสียงเนี่ย ก็เลยไม่รู้สึกว่าตรงข้างบนมันเหมือนไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่ข้างหลังข้างหลังมันดูมันแบบมันมันได้อารมณ์มากๆคำว่าเธอยังคงไม่ลืมเขาเนี่ยเราดูตั้งแต่ตอนข้างนอกแล้วดูที่ที่นั่งดูทีวีจอมิเตอร์เธอเหมือนกำลังจะร้องว่าเธอยังคงไม่ลืมมันเหมือนไม่ลืมเขา
ลืมใช่ไหมครับ
ใช่เราได้ยินว่าเธอร้องว่าเธอยังคงไม่ลืมเขาเธอเป็นพวกแครอเปล่า เออมันไม่ชัดอ่ะปิดคำไม่ชัดอ่ะเธอยังคงไม่ลืมเขาตรงเนี้ยเราได้ยินหลายครั้งเธอไม่ลืมเขาไม่ลืมเขาเนี่ยเธอไม่ปิดปากตรงนี้ให้ดีๆ
ลืม
นอกนั้นแล้ว มันมันมันให้อภัยได้มันให้อภัยได้เพราะเสียงเธอด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างเพราะนึกถึงใครหรือเปล่า เมื่ออาทิตย์แล้วคุณนิดบอกว่านึกถึงไมเคิลบูเบล่ โรดวิธีการร้องของเธอทำให้โรดนึกถึงไบรอันแม็กไนท์
อืม
ใช่เขาเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเธอมีเทคนิคที่ดีขึ้นกว่านี้นะเธอจะไปทะลุทะลวงอย่างนั้นเลยจริงๆชอบชอบครับ
ขอบคุณครับ
ก็ไปแก้ไขข้อบกพร่องนั้น
โอเคค่ะงั้นขอไปที่ทาง acting นะคะ
สำเร็จ
อยากร้องตามเลยรู้สึกเหมือนดูนักร้องอะไรเงี้ยอยากร้องตามมีความแข็งแรงแล้วก็หล่อเนาะ แล้วก็เพียงแต่ว่า มีบางอันที่อาจจะสร้างโลกของตัวเองขึ้นมานิดนึงก็ได้เพื่อให้คนตามเข้าไปดูว่าโอ้โห
อืม
ทำไมเขาเศร้าอย่างนี้
จริงๆมันจะมีท่อนแรกครับที่เขาจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าท่อนแรกเดี๋ยวดนตรีเขาจะส่งคอร์ดมาแล้วผมก็จะร้องยาวๆอยากร้องอะไรก็ร้องไปเลยครับท่อนแรกืก็จะเป็นช่วงโลกของตัวเอง
อ่าฮะ อ มตอนเริ่มใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
ครับ บอกไว้บอกไว้เฉยๆ
อ๋อโอเคค่ะ
เผื่อได้นึก
ใช่ใช่แล้วก็อันนึงถ้าถ้าแก้ได้เอ่อเบนจะบางทีเบนจะไม่มั่นใจในตอนต้นเสมอแต่สุดท้ายแล้วเบนจะทำได้ดีเสมอเพราะฉะนั้นลองสร้างความมั่นใจมาตั้งแต่ก่อนขึ้นตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีเลยเพื่อที่จะความมั่นใจเนี้ยมันจะได้มาพอดีกับตอนที่ เราอยู่บนเวทีแล้วมันจะได้มันจะได้ไม่ขาดหายไป
โอเคค่ะเชิญคุณเจค่ะ
เรื่องของท่าทางก็เหมือนกับเสียงร้องเขาเพราะมากจนมันไม่ต้องมามีท่าอะไรเยอะถ้าไม่ได้รู้สึกใช่ไหมแต่ว่าครูจะครูเห็นจุดบอดก็คือตอนเดินกับตอนยืน ก่อนจุดตอนตั้งแต่แรกอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะช่วยเพราะว่ามันมันไม่ผิดหรอกเพราะธรรมชาติอนาโตมีของหนูอ่ะมันมันเป็นอย่างมันน่ารักอ่ะมันสั้นๆอ่ะแล้วก็
นุ้ยใจ
คือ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 มันน่ารัก
ดีใจแป๊บเดียวเอง
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูครูจะช่วยเดี๋ยวครูจะช่วยกับครูกับครูไก่จะช่วยแล้วจะทำให้หล่อขึ้นกว่านี้อีกว่าตอนร้องมันหล่อแล้วล่ะครูว่าแล้วไอ้ไอ้ภาษามือเมอเนี่ยถ้ามันไม่รู้สึกก็ไม่ต้องทำอยู่แล้วแหละเพราะว่าเสียงมันนำพา
ค่ะ
เสริมเสริมนิดนึงได้ไหม
เชิญเลยค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่เขาร้องขึ้นมาตรงของที่เธอไม่ได้รักอ่ะอารมณ์มันก็พุ่งพล่านกำลังเชื่อสักพักเธอคงจะขว้างทิ้งเอามือมาไว้ที่เอวทำไม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาอาจ
อ๋อเขาอันนั้นใช่ไหม
ไม่เลย
อะไรสักอย่างนะ
อ๋อ
มันมันเสื้อมันเปิดไปถึงตรงนี้เลยครับ
ใช่ครูก็ อ๋อ
ก็เลยเขาเลยแบบ
ก็เลยยัดนิดนึงกลัว
เปลี่ยนอารมณ์เลยนะอืม
โอเค ซึ่งอันนี้ดีมากเลยที่ครูก้อยพูดมาเพราะว่า
ถึง
ครูเข้าใจว่านี่มันซ้อม
ครับ
เวลาจริงห้ามเด็ดขาดเพราะอารมณ์ก็ก็ไป ลงเลยนะลูกมันคัด away เลยนะคะโอเค ในมุมของเอาครูครูก็ครบแล้วใช่ไหมคะโอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ในมุมของครูครูค่อนค่อนข้างชอบนะคะในการสื่อความหมายของหนูครูอินแล้วด้วยเนื้อเสียงดีเนี่ยเทคนิคหนูดีเนี่ยมันยิ่งทำให้อารมณ์ก็ดีด้วยมันยิ่งไปด้วยกันนะคะ แค่ว่าตอนเปิดหัวครูมองว่าพอโดนเขาจะทำให้หนูโชว์เนี่ย
ครับ
หนูอย่า lost contact จากคนดูเด็ดขาด
อ๋อ
เพราะมันคือการตีหัวเข้าบ้าน
โอเคครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าให้มองคนดูไม่ใช่นะ
ให้ให้ส่งไปเลยไม่ต้องรู้จักตัวเองโอเค
ส่งไป ส่งส่งผู้หญิงคนนั้นเลยสำคัญเลยอันนี้สำคัญมากเด็กหลายคนเป็นคือว่าก่อนเข้าเพลงอ่ะ หนูต้องรู้ก่อนว่าตัวละครอ่ะมันมันเพิ่งไปเจออะไรมาแล้วมันกำลังรู้สึกอะไร ใช่ไหมอย่างเช่น
สมุดกับปากกา
เช่นอย่างสมมุติของของของมาริวอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกบอกว่าอย่าน่ารักอย่างเงี้ยตัวละครมันรู้สึกอะไรอยู่ ตัวละตัวละครมันมันเขินเหรอ
ครับ
มันมันแบบหืมใช่มันบอกว่าเหยียดน่ารักมันแก่นกะโหลกกะลาถูกไหมคะมันแบบอยากเล่นฉะนั้น
มันเกี้ยว
เนี่ยเนี่ยครูเขาแบบหืมฉันไม่ได้สอนอย่างนั้น
ครับครับ
นะตื่นขึ้นมาด้วยลูกเอาวิญญาณกลับมาก่อนมาริวคือทุกคนอันนี้ครูครูจะบอกเลยว่า อารมณ์ก่อนเข้าสำคัญมาก
สอบ
นั้นหนูต้องรู้ก่อนว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นจนทำให้หนูรู้สึกแบบอยากร้องตอนนี้ทุกคนมายืนร้องแบบแบบไม่พร้อมอ่ะแล้วหนูก็มากระโดดเข้ามาในเพลงแบบไม่พร้อมแล้วหนูไปพร้อมตอนกลางเพลงไม่ได้ ไม่มีใครให้เวลาหนูขนาดนั้นหนูต้องพร้อมมาก่อนนะคะแล้วพอมาถึงปุ๊บหนูฉะนั้นมาริวต้องแบบว่าจิกริ้วอารมณ์มันต้องแบบเดี๋ยวแดนเซอร์เพียบแกก็จิกริ้วอยู่ข้างหลังนึกออกไหมแบบซิวเล่นได้พี่เขามาเขาช่วยเราคือเราใช้เขาในการช่วยบิ้วเหมือนกันของเราเราเพิ่งถูกเขา เราอาจสมมตินะคุณมั่วเอาแบบสมมติหนูอาจจะไปเห็นเขาเพิ่ง วางสายจากคนที่เราเราไปแอบฟังหรืออะไรก็ตามที่หนูไปเตรียมกันมากับของครู แต่ว่าสำคัญที่สุดคือประโยคนี้มันคือเหมือนแบบคนที่มันถูกถูกไม้หน้าสามตีหัวแล้วแบบ สรุปสุดท้ายเธอยังไม่ลืมเขา ของที่เธอไม่รักเธอก็ทิ้งแต่ของที่เธอรักมากๆเธอไม่เธอไม่ทิ้งมันใช่ไหมอย่างเงี้ยมันคือภาวะที่แบบภวังค์ที่คนดูจะกระโดดเข้าไปแต่หนูอะถ้าหนูไปดูในวิดีโอหนูอะ lost contact เร็วไปพอหนูแบบขึ้นมาปุ๊บแล้วหนูไปแบบนี้แล้วอะ ยังไม่ทันดึงคนดูเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็ หนูติดหนูติดการที่ส่งออกข้างเยอะเกินไป
โอเค
นะคะคือคือท่านี้ที่ทุกครั้งที่จะเป็นอย่างเงี้ยมีได้ไม่ผิดแต่ตอนนี้ทุกครั้งอะไรหนูไปตรงนี้หมดเลยแล้วตาของหนูมันล่วงแค่นี้แทนที่หนูจะส่งไปที่ไกลๆคนในจินตนาการหรือคนดู นะคะกับอีกโจทย์หนึ่งคืออยากให้ลองตอบตัวเองว่าร้องเพลงนี้จบอยากให้เขาทำอะไรกับเรา
ผมร้องเพลงนี้จบคือผมไปลาก่อน
ไม่นั่นคือแกอยากเป็น
อ๋ออ๋ออ๋อครับหมายถึงว่า
จำไว้นะลูก
ให้เขาทำอะไร
เราจะเราจะตกหลุมพรางการสื่อสารตรงนี้การสื่อสารต้องมีอะไรบางอย่างคือเหมือนเคยได้ยินไหมเวลาคนบอก ฉันมาบอกรักแต่ฉันไม่ได้ต้องการอะไรนะฉันแค่อยากจะบอกรักฉันแค่อยากจะบอกเฉยๆมีไหมลูกคนที่อยากจะบอกเฉยๆบอกเลยนะไม่มี
two way
ฉันอยากบอกเพื่ออะไรบางอย่างเสมอโอเค let go เอาเอาปลดออกจริงแต่หนึ่งอย่างคือฉันต้องการให้เธออย่างน้อยฉันต้องการให้เธอชอบฉันฉันต้องการเห็น react อะไรบางอย่างจากเธอว่าเธอรู้สึกยังไงกับฉันหรือถ้าสมมุติเป็นแบบแฟนคลับตัวแบบเป็นแฟนคลับไกลๆเลยวันนี้มาบอกรัก นักร้องเกาหลีคนหนึ่งแล้วบอก I love you ต้องการอะไร แค่หันมาแล้วสนใจ มันต้องมีความต้องการของอีกฝั่งหนึ่งกลับมาด้วยไม่ใช่สักแต่จะส่งของเราฝั่งเดียว
ครับ
ไม่นั้นไม่เรียกการไม่เรียกไม่เรียกสื่อสาร ฉะนั้นหนูต้องตอบให้ได้ว่าหนูร้องเพลงนี้จบ หนูต้องการให้เขารู้สึกอะไร
เหมือนจะเรียกร้องความสนใจ
ใช่หนูต้องการให้เขาสนใจ หนูต้องการให้เขารู้สึกผิด หนูต้องการให้เขาเจ็บปวดจนกลับแบบคือแบบฉันขอโทษฉันขอโทษเธอไม่ต้อง
ใช่ใช่
แล้วให้เห็นเขายืนอยู่ตรงหน้าแล้วแบบ ร้องไห้กับความเจ็บปวดแล้วฉันต้องการให้เธอไป ฉันต้องการให้เธอไปจากชีวิตฉันฉันเจ็บมากพอแล้วอย่างนี้เป็นต้นอะไรก็ได้ลองไปหาดูนะคะแต่โดยรวมน่าสนใจมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ